โอ้โห มุมกาแฟเช้านี้ น้าเล็กพามาชมไม้ประดับสวยๆของน้าเล็กอีกหนึ่งสายพันธุ์นะ เป็นตระกูลของยูโฟเบีย นะตระกูลตะบองเพชรเนี่ยแหละ <coughs> สีสวยมาก สวัสดีครับ เช้าๆกับน้าเล็กครับ ตื่นเช้ามาก็ กาแฟสักแก้วหนึ่ง อยู่กับธรรมชาติอยู่กับสวน นะมันมีความสุขฮะนะ อยู่กับผลงานของเราที่ ทำเอาไว้ นะโดยเฉพาะ ต้นไม้นะ ที่เราปลูกที่เรา จัดแต่งเอาไว้นะ นี่แหละ ความสุขที่ มันบอกใครไม่ได้ว่ามันสุขแค่ไหน เช้านี้พามาชม ไม้สวยๆของน้าเล็กอีกหนึ่งสายพันธุ์นะก็คือ ตระกูลสลัดไดนะ หรือว่า ยูโฟเบีย หรือบางที่อาจจะเรียกว่า กระดูกไดโนเสาร์ นะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ฮะปลูกใส่ไหน้อยๆอย่างมีความสุข แต่ก่อนมันก็ เป็น ต้นอย่างนี้แล้วก็มีสามง่ามนะ แล้วมันก็ค่อยสูงขึ้นเรื่อยๆค่อยสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แตกต้น มาแบบนี้ นี่แหละก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ ความสวยงามของเขา มันก็จะมีหนามนะแต่ตัวนี้มันหนามเล็กๆหนามไม่ใหญ่ เนี่ยน้าเล็กก็ ชอบนะสะสมไม้ที่มันแปลกๆนะ เราดู หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีใบเนี่ย จะให้ดูว่าวันนี้มีใบให้เห็น <coughs> ใบเขาจะแค่นี้แหละนะ ขาวๆเนี่ยตรงปลายเนี่ยเล็กมากนะ เดี๋ยว พอขาดน้ำอะไรเขาก็จะทิ้งใบนะ เพราะพวกนี้ต้องการ สะสมน้ำไว้ในลำต้น นะโดยเฉพาะไม้ทะเลทรายเนี่ยเขาจะ ไม่ค่อยมีใบเพราะว่า น้ำหายาก ถ้ามีใบมันจะคายน้ำไหม มันก็เลยต้อง มีใบน้อยๆนะ พอแล้งปุ๊บ ทิ้งใบเลยนะก็จะไม่เห็นใบ นี่แหละ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ หายากเหมือนกันนะ ราคาแพงเหมือนกันนะ นักเล่นนักสะสมนะ ต้นนี้ สนนราคา ไม่ต่ำกว่า500นะ บางทีหลักพันซะด้วยซ้ำ เอาไปจัดสวนอะไรก็มันสวยงามมันแตกต่างจาก ที่อื่นนะ ยิ่งเอาไปผสมกับสลัดได ด่างเหลืองนะ สลัดได สีเขียวอะไรอย่างเงี้ย รวมทั้งตะบองเพชรเนี่ย มันสวยงามจริงๆฮะสวนทะเลทราย วันนี้ก็ จิบกาแฟแล้วก็ พาชมไม้นะ ประดับของน้าเล็กเนี่ย ดูแล้วมันมีความสุข ยิ่งเห็นเขาสวยเขางามแบบนี้นะ มันชื่นใจจริงๆเนี่ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ น้าเล็กก็ เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมขอให้มีความสุขกับวันหยุดนะครับ